พุ้นนะ บนกอดข้อพุ้นนะ เออ นั่น เออ โอ้ย นี่ดูครับ รักคุณแม่นะครับ บอกคุณแม่ว่า เดี๋ยวลูกจะไปแล้วนะ คุณแม่อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวมงคลน้อยไปทำงาน กลับมาเหมือนเดิม แม่ไม่ต้องห่วงลูกนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ควาญหลายและก็ลูกๆ วันนี้จะไปแห่งานกันนะครับ วันนี้มีของฝากแม่ขันด้วย แม่ขันไม่ได้ไปนะครับ นี่คืออ้อยนะครับผม เอามาฝากแม่ขัน เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ขันรออยู่ที่ป่านะครับผม ให้ควาญเอ็กซ์ดูแลแทนนะครับผม นี่ครับ ทีมงานของเราก็เตรียมพร้อมนะครับผม นี่แม่ควาญ แล้วก็ลูกทิวครับ เราไปตามหาลูกพายกันในป่านะครับผม ควาญลิงไปเอาแล้วนะครับ ควาญลิงก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ หลายวันแล้วนะครับ 4 วันละ ลูกพายเราอยู่ไหนเนาะ แม่ขันอยู่ไหนเนาะ ตามหาลูกพายของเรานะครับ โอ้ อยู่นี่เอง เดี๋ยวแวะเข้าไปหาลูกพายนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าแม่ขันอยู่ไหนนะครับ นี่มาแล้วลูกพายของเรา ทักทายหน่อยเร็ว ทักทายแม่ๆ ก่อน
ครับ
เก่งมาก เสียงหล่อเหมือนเดิม
ปอกหลุดครับ
ปอกหลุด
ครับ
โอ้ ขึ้นหลุดได้
ตัวนี้มันเหลืออยู่ข้างเดียว
มันล่าบ่
บ่ อัน
ไซยอน เฮ้ย
คอมันหาย
คอหายแล้วนั่นแหละ มันล่าออก ต้องไปตีใหม่ได้นี่ เอา ไม่เป็นไร เราต้องไปทำใหม่เนาะ วันนี้ปอกหลุดเลยนะครับ วันนี้ ใส่แม่ขันอยู่ทางไหน ฮะ ทางพี่ ไปหาแม่ขันกันก่อน เดี๋ยวไปบอกแม่ขัน เดี๋ยวแม่ขันสิคิดถึง บอกแม่ขันก่อนนะครับ ว่ามงคลน้อยจะไปแห่งาน ต้องไปบอกแม่ขันก่อนเนาะ เดี๋ยวแม่ขันจะไม่รู้ แม่ขันจะคิดถึง ตอนนี้ควานเอ็กก็ยังกำลังออกมานะครับ ควานเอ็กกำลังออกมา ตามหาแม่ขันกันก่อนนะครับ วันนี้ สงสัยปอกหลุดนี่จะไปบอกแม่ขันว่า คงรู้ตัวนะครับ ว่าจะได้ไปแห่งาน สงสัยปอกหลุดนี่ แม่ขันว่าลูกมงคลน้อยของเราอยากจะไปบอกแม่ขันว่า จะไปแห่งานแล้วนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ๋อ นี่ไง แวบมาตรงนี้นี่เอง นี่แม่ขันอยู่แถวนี้ โอ้ เฮ้ย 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 นี่ครับ เห็นลูกชายไม่ได้เลย เรียกหาเลยทันที แม่ขันเลย นี่ เป็นไงครับ แม่ขันคงจะบอกลูกพายนะว่า จะไปไหนวันนี้ ลูกพายมาบอกนะคะแม่ขัน วันนี้ลูกพายจะไปแห่งาน ไปหลายวันนะครับ ไป3 วัน แม่ขันอยู่รอลูกพายที่นี่นะจ๊ะ โอ้โห ดูหน้าตา บ่งบอกได้ว่าคิดถึงนะครับ นี่แม่ขันบอกว่าให้เดินทางปลอดภัยนะ ขอให้มันหมานเด้อลูกพาย นี่ อย่าดื้ออย่ามึนเด้อ ขอให้มีคนรักคนใคร่คนชอบนิยมสมพรให้ได้ทิปเยอะๆ นี่ คุณแม่จะรอของฝากที่นี่นะครับ อ่ะ จุ๊บจุ๊บแม่หน่อยเร็ว กอดคอคุณแม่ก็ได้ ขอนี่ พุ้นนะ บนกอดข้อพุ้นนะ เออ นั่น เออ โอ้ย นี่ดูครับ รักคุณแม่นะครับ บอกคุณแม่ว่า เดี๋ยวลูกจะไปแล้วนะ คุณแม่อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวมงคลน้อยไปทำงาน กลับมาเหมือนเดิม แม่ไม่ต้องห่วงลูกนะครับ โอ้ย ดูคุณแม่ก็ห่วงลูกอยู่เนาะ นี่คุณแม่อยู่นี่เด้อ ไป บ๊ายบายคุณแม่ด้วย บ๊ายบายแม่ด้วย โอ้โอ้ ดูครับ แม่ขันอยากจะไปกับลูกชาย ถ่าอยู่นี่เด้อลูกเด้อ แม่ขันเอ้ย รอลูกชายอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวลูกก็มาเด้อ ไป 2-3 วันเด้อ นี่อวยพรให้ลูกด้วย ขอให้โชคให้หมานเด้อ เดินทางปลอดภัย วันนี้ลูกมงคลไม่ได้ไปคนเดียว ไปกับพี่ชัยนะครับ นี่ อยู่รอนี่ที่นะครับ คนเก่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็กลับมานะครับ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาเด้อ บ๊ายบายก่อนนะครับ อยู่รอคุณลูกที่นี่เด้อ เดี๋ยวควานเอ็กมาเป็นเพื่อนนะครับ บ๊ายบายแม่ขัน เดี๋ยวกลับมาครับ ครับ มาถึงรถแล้วนะครับ ก็เอาขึ้นรถนะครับ ไปอาบน้ำแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ นี่ เราจะไปขึ้นรถกัน แล้วก็จะไปอาบน้ำที่วัด เสร็จไปรับพี่ชัยด้วย อ้าว ขึ้นไป เดี๋ยวพี่ชัยก็ขึ้นรถตามหลัง แล้วเราไปอาบน้ำกันแล้วก็เดินทางต่อ มารับพี่ชัยกลางทางนะครับ เพื่อจะไปอาบน้ำกันนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางต่อ กินน้ำกินท่า อาบน้ำอาบท่าเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็จะเดินทางต่อครับ ขึ้นไปเลยพี่ชัย ว้าว โอ้โห พี่ชัยขึ้นแล้วเป็นไง รถจะยุบหรือเปล่า อือหือ อือหือ โอ้โห อือหือ เหมือนพ่อกับลูกเลย <laughs> โอ้โห พี่ชัยกับมงคลน้อยนะฮะนี่ เหมือนพ่อกับลูกเลย เอาไป บ่ต้องเกาะก็ได้ เดี๋ยวสิไปลงหันอยู่ ไปลงอาบน้ำกันนะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้ก็เอาพี่ชัยลงก่อนนะครับ เพื่อจะไปอาบน้ำนะครับผม เพื่อจะไปอาบน้ำกัน โอ้ย เบาๆนะพี่ชัยเด้อ ระวังตัวด้วยพี่ชัย เดี๋ยวตกนะ โต๊ะของเราเล็กนิดเดียว <laughs> อื้อหือ น้ำหนัก 4 ตัน มายืนบนโต๊ะสี่ขาเลย ไปอาบน้ำ เอามงคลน้อยลงมา ค่อยๆลูก ค่อยๆ เออ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ คือให้มันหันอีก ตามกันไปอาบน้ำนะครับ นี่ครับ บริเวณขอบสระสาธารณะนะครับ ก็จะพาลูกพายลงไปอาบน้ำที่นี่กันนะครับ นี่ครับ มาอาบน้ำบริเวณสระ โอ้ย สระคือน้ำหน่อยแท้ ฝนดีคือสระน้ำหน่อยแท้ <laughs> โอ้ มันฮั่วเนาะ
เขาอยู่กลางสระด้วยนี่
แม่น ตรงนี้อยู่กลางสระนะครับ น้ำนิดเดียวนะครับ น้ำป่าสนามบินนะฮะ นี่ ลูกพายลงไป โอ้ มุดดนแท้ฮะเนี่ย อุ้ย ว้า โอ้โห อาบน้ำ มุดน้ำ เล่นน้ำ กินน้ำ ก่อนจะออกเดินทาง ขอให้ชุ่มให้ฉ่ำก่อน นี่ อ้าว เสร็จแล้วก็มา โอ้โห กินน้ำอีก กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เดินทางไกลนะลูก 200 กิโล วันนี้เราจะเดินทางไปที่บ้านหนองโจดนะครับ อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่นครับผม ระยะทางออกจากท่าลาด 200 แต่ตอนนี้อยู่สนามบินน่าจะ 220 นะครับ 220 กิโล ไปดูกัน โอ้โห ขาที่ 5 โผล่เลยนะครับ สดชื่นมากวันนี้ครับ นี่ครับ ศาลปู่ตานะครับ นี่ลูกพายขอพรหลวงปู่ตาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ให้โชคให้หมานทุกๆ เชือกเด้อ ครับ มาถึงรถแล้ว เราก็จะขึ้นรถเดินทางกันต่อนะครับ นี่ครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับ พังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ติดตามเข้าไปได้นะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อย แม่ๆ ท่านใดอยากจะให้ทีมงานของเราไปรับใช้แห่การแห่งานพิธีมงคลต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ YouTube ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ หรือว่า Facebook ของบุญหลายพลายสมหวังครับ แอดไลน์เข้ามาได้ 39159 นะครับผม นี่ด้วยความยินดีนะครับ ผมช้างของเราก็จะต้อนรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ รับแห่งานทั่วราชอาณาจักรนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาแม่ๆไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน สวัสดีครับผม